อ,อ๋อก่อนนี้ก็ตามันฟางฟาง,ฟงมัวมัวแพ้แตงสว่างคุณแม่ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องกว,กว่านะคะก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ,ค,ะคุณแม่ทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้วเมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตาบางทีก็มีวุ้นออกมาไหลยอยู่อยู่ในดวงตานะครับทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ าอาการแสบตาคันตาก็หายไปเลยแพ้แสงไม่มีแล้วครับไม่เป็นแล้วครับคุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตาโมวตาเป็นฝ้ากล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแผงแรกรู้สึกว่าหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงป้ามั่นใจมากเลย <c oughs> เป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้ว <c oughs> ก็มีใ <c oughs> ายในดวงตาตาฝ <c oughs> ้าฝา <c oughs> งมองไม่ค่อยเห็น ขับรถไม่ได้หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทกไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ใยมันก็หายไปนะฮะค่ะ,ะตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับแม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ซัดอาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่อาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ซัดขึ้นเป็น ต้อกระจกมาทานอันนี้ก็คือได้ผลอันนี้แค่ได้สองเดือนไม่ต้องไปผ่าตัดคือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะเป็นต้อกระจกค่ะเขาก็บอกว่าอะไรอ่ะผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยสั่งมาทานพอกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้น